เรื่องของอสังหาริมทรัพย์ถ้ามองจากตรงนี้เนี่ยสภาพคล่องมีนะคะแต่ว่าก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินภาคครัวเรือนอีก
ใช่
แสดงว่าทิศทางจากนี้ไปเนี่ยเรามองอสังหาริมทรัพย์ยังไงคะภายใต้กับดักสภาพคล่องตรงนี้เนี่ยโดยเฉพาะตัวที่เป็นกลางๆจนถึงล่างๆเนี่ย
จริงๆอสังหานี่มี potential สูงมากนะแต่ผมเนี่ย อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะผมมองว่าแบงค์ระมัดระวัง มากไปนิดนึง สำหรับลูกค้าบางกลุ่มเนี่ยมีความสามารถที่จะจ่ายได้จริงอันนี้เราสัมผัสเองแล้วก็ลูกค้าเนี่ยพร้อมจะซื้อจริงและอยากได้ของด้วยแต่ว่ากู้ไม่ผ่าน นะอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ คือผมกลับมองว่าความ oversupply เนี่ยที่มันเกิดขึ้นน่ะ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่เพราะว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของธุรกิจนี้ที่ว่าเวลาอะไรสักอย่างที่มี potential ที่จะโตนะ ทุกคนก็ต้องอยากเข้าไปในที่นั้นไม่ว่าจะเป็น buyer หรือ seller เพราะทุกคนก็เห็นว่ามันมีศักยภาพที่จะโต AEC กำลังจะเปิดนักท่องเที่ยวเพิ่มอะไร whatever ถึงจุดจุดหนึ่งมันต้อง oversupply มันเป็นเรื่องธรรมดามากๆ
แต่กฎระเบียบไม่ให้ไงคะ มันเป็นเรื่องกฎระเบียบของแบงก์
ก็ถูกนะแบงก์ก็ต้อง protect ตัวเอง protect ตัวเองว่าไม่ให้เกิดสินเชื่อที่มีหนี้เสียเยอะใช่ไหมคะเพียงแต่ว่าประเด็นก็อยู่ตรงนี้ด้วยว่าถ้าใคร
ใช่ค่ะ
ทำอย่างรอบคอบระมัดระวังแล้วผ่านตรงนี้ไปได้เนี่ยการ oversupply เนี่ยไม่ใช่ประเด็นเลยประเด็นคือ
ค่ะ
potential oversupply เนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาที่เราต้องผ่านจริงๆเราต้องตั้งโจทย์ของเราอะ อยู่แล้วตั้งแต่แรกนะไม่ว่าเราจะเป็นใครก็ตามผู้ซื้อผู้ขายว่าการ oversupply มันเกิดได้ในที่ที่การแข่งขันสูงแต่เราจะผ่านมันได้ยังไงก็ด้วยการที่เราเนี่ยสร้าง product ของเราเนี่ยให้แข่งขันได้
ค่ะ
อยู่ตลอดเวลา oversupply มาแน่แล้วจะมาอีกทุกรอบของ3ปี5ปี7ปีของที่ไหนก็ตามมันก็จะวนมาแล้วก็วนไปเป็นเรื่องธรรมดาสิ่งสำคัญคือ growth มากกว่า
แต่นี้คุณพี่ชายบอกมันจะอยู่ไปประมาณสัก2 ปี
ผมคิดว่าอย่างนั้น
กว่าจะปรับสมดุลได้
ผมคิดว่าอย่างนั้นเพราะว่ารอบนี้เนี่ยแบงก์ระมัดระวังเยอะนะครับแล้วก็การซื้อของประชาชนคนไทยที่ผ่านมาก็ค่อนข้างเยอะไปแล้ว
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เป็นไปได้ว่าจะอยู่อีกปี2 ปี
แล้วผู้ประกอบการจะปรับตัวยังไงในเมื่อปีหน้าก็มีการคาดการณ์แล้วว่าหนี้สินภาคครัวเรือนอาจจะสูงถึง 88% ต่อ GDP
คือต้องแยกเลยว่าผู้ประกอบการนั้นน่ะ ได้ตั้งโจทย์ถูกมาตั้งแต่แรกหรือเปล่าคือถ้าเขาลงทุนตามกระแสเนี่ยเขาก็คงลำบากแต่ถ้า ใครที่ไม่ได้ลงทุนตามกระแสแล้วตั้งโจทย์ที่ถูกต้องอยู่ตั้งแต่แรกนะต่อให้กระแสดียังไงก็ตามเราก็ยังคง เฟ้นที่จะหาซื้อที่ในราคาเหมาะสมก่อสร้างในราคาเหมาะสมแล้วก็ขายในราคาเหมาะสมตั้งแต่แรกถึงวันนี้เนี่ยก็ไม่มีปัญหานะ
ค่ะ
ก็มีปัญหาในระดับปกติที่ลูกค้าน้อยลงซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องเจออยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ซึ่งอันนี้คือที่แบงก์ปฏิเสธนี่ก็เป็นเพราะว่ามัน oversupply
หนี้ครัวเรือนสูงด้วยแล้วมีความ oversupply ด้วยแบงก์ก็ระมัดระวังใช่
เขา นี่คุณเรียนเสือใช่ไหมคะเขาก็เลยรู้สึกว่ามันอาจจะไม่มีความสามารถในการผ่อนชำระในวันข้างหน้าก็ได้
ถูกแต่ว่า developer ที่คิดเผื่อ ไว้ตั้งแต่แรกก็ไม่มีปัญหานะแต่ developer ที่มีปัญหาที่ผ่านเรื่องราวแบบนี้ไม่ได้เพราะว่าอาจจะตั้งโจทย์ผิดคือมาลงทุนเพราะคิดว่าจะขายง่ายขายเร็วแล้วทำให้การระมัดระวังไม่ได้ดีเท่าที่ควรอาจจะไปลงทุนผิดทำเลบ้างซื้อที่แพงไกลไปหน่อยอย่างเงี้ยมีปัญหา
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ครับ
อย่างต่างประเทศนี่เขาห่วงกันบ้างไหมคะเพราะว่าถ้าราคาอสังหาริมทรัพย์ไม่ขึ้นแล้วต่างประเทศมาลงทุนเอาไว้แล้วมันจะต้องอาศัยระยะเวลาในการปรับตัวโดยเฉพาะหนี้สินภาคครัวเรือนแบบนี้เนี่ยเขาลงทุนไปเขาอาจจะต้องกินระยะเวลายาวนานขึ้นกว่าเขาจะทำกำไรได้เขาห่วงกันบ้างไหมคะ
อย่างที่นักลงทุนต่างชาติเนี่ยที่เขาจะ เข้ามานี่เขาเน้นตลาดที่เป็นตลาดระดับบน
อืม
นะคะฉะนั้นจะไม่ได้รับผลกระทบถ้าเป็นคอนโดก็ต้องเป็นคอนโดในระดับบน
ค่ะ
ขึ้นไปซึ่งเขาเชื่อว่าตลาดตรงนี้ยังมีความต้องการ ที่แข็งแรงอยู่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็การลงทุนในแง่ของเชิงพาณิชย์ก็คืออย่างที่เรียนคือออฟฟิศหรือศูนย์การค้าหรือโรงแรมหรือ
อืม
service apartment เขาเชื่อว่าตรงนั้นเนี่ย การเก็บค่าเช่าคือการที่เข้ามาลงทุนเนี่ยเขาต้องเห็นผลตอบแทนที่เขารับได้นะคะแล้วก็เห็นแนวโน้มของตลาดเนี่ยอยู่ในช่วงขาขึ้นอยู่นะคะ
อือฮึ
หรือว่าอยู่ในช่วงกำลังฟื้นตัวนะคะเขาจะไม่เข้าตลาดในเวลาที่เห็นแนวโน้มตลาดกำลังจะลงนะคะ
ค่ะ ตอนนี้เป็นกำลังฟื้นตัวใช่ไหมคะถูกไหมคะ
กำลังขึ้นค่ะขึ้นอยู่ค่ะไม่ว่าจะเป็นออฟฟิศนะคะก็ค่าเช่าอยู่ในช่วงขาขึ้น
ค่ะ อ่า
นะคะ คอนโด average ของราคาคอนโดถ้าเป็นhigh end นะคะหรือ luxury ตอนนี้เนี่ย average ประมาณ 160,000 บาทต่อตารางเมตร
ค่ะ
นะคะถ้าเป็นทั้งตลาดของคอนโดเนี่ยประมาณ 105,000 บาทต่อตารางเมตร
อืม ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยอย่างทั่วตลาดเนี่ยคอนโดขึ้นไม่เยอะค่ะประมาณ 3%
ค่ะ
นะคะแต่ถ้าเป็น high end ในเซ็นทรัลศูนย์กลางธุรกิจก็ขึ้นประมาณ 5%
ค่ะ
นะคะปีต่อปี
ในระดับ High End หรือว่าระดับที่มันเป็นพรีเมียมเนี่ยคือเป็นช่วงของการน่าลงทุนมันกำลังจะขึ้นแต่สำหรับในระดับกลางๆจนถึงล่างเนี่ยคุณวิชัยก็บอกมาแล้วลูกค้า60รายปฏิเสธไปสัก25รายเกือบครึ่งหนึ่งแนวโน้มมันเป็นยังไงคะคุณสุพิน
คือตอนนี้เนี่ยตลาดถ้าเป็นในแง่ของระดับกลางล่างเนี่ย คนที่จะเข้ามาลงทุนเพื่อเก็งกำไรไม่ใช่ตลาดณเวลานี้
อืม
นะคะ ถ้าจะเข้ามาต้องหนึ่งเรามีเงินออม บ้างนะคะแล้วก็ลงทุนในคอนโดมิเนียมที่เราเชื่อว่ามีความต้องการ
ค่ะ
สำหรับการจะเช่าก็คือปล่อยเช่าได้เพื่อที่จะเอารายได้เนี่ยมาช่วยชำระนะคะแต่ อย่างที่เรียนว่าธนาคารเนี่ยจะค่อนข้างเป็นกังวล ถ้าสำหรับ นักลงทุนเนี่ยในการที่จะซื้อคอนโดมาเพื่อปล่อยเช่า
อือฮึ
นะคะเขาอาจจะ ปฏิเสธในการที่จะปล่อยกู้ก็ได้นะคะ ถ้าเป็น
อืม
ใน location ที่คิดว่ามีแนวโน้มของ oversupply ฉะนั้นการแข่งขันที่จะได้ผู้เช่ามาก็ยาก
ค่ะ
นะคะ
อือฮึ
ค่ะก็ต้องระมัดระวังนะคะ
ค่ะคุณวิชัยในฐานะที่ก็เป็นนักลงทุนด้วยนักลงทุนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยในเลือกดูหุ้นและในฐานะที่เป็นหัวอกของผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์ด้วยตอนนี้ถ้านักลงทุนเขาจะลงทุนในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์เนี่ยให้ข้อสังเกตหรือให้ดูอะไรเป็นพิเศษค่ะ
ผมว่าโอเคนะผมถึงบอกว่าถ้าวันนี้ใครมีเงินเหลือนะเป็นจังหวะที่ดีมากในการที่จะออกไปช็อปของในตลาด
อืม
เรามีอำนาจต่อรองสูงแล้วเราเลือกได้เต็มที่เลย
ค่ะ
เราอยากจะต่อเท่าไหร่เนี่ยบางทีเราจะได้ราคาที่เราคิดไม่ถึงด้วยซ้ำ เพียงแต่ว่าโดยสภาพถ้าพูดกันตามความเป็นจริงนะ
ค่ะ
เวลาที่ตลาดตกอะคนส่วนมากมักจะซื้อไปแล้วไม่ว่าจะเป็นภาคเศรษฐกิจจริงหรือหุ้นนะตรงนี้ก็คล้ายๆกัน
อืม
จะเหลือคนที่มีเงินน่ะน้อยทุกครั้งก็จะเป็นแบบนี้เป็นเรื่องธรรมดา
ค่ะซึ่งอย่างภาวะช่วงนี้เป็นช่วงที่น่าซื้อแต่เหลือเงินน้อยละ
ถูกส่วนมากก็เป็นอย่างนั้นคือมันอันนี้คือความเป็นจริงมันเป็นอย่างนี้แต่ถ้าในทางทฤษฎีถ้าใครมีเงินเนี่ยต่อให้วันนี้คนที่
ค่ะ
อาจจะซื้อไปแล้วมีมากกว่าคนที่มีเงินสดเหลือมีน้อยกว่าแต่ถ้าคนกลุ่มนั้นเนี่ยออกมาช็อปของตอนนี้จะได้ประโยชน์มากในขณะที่ผมก็บริหารสองมือนะ
ค่ะ อ่าฮะ
ในมือหนึ่งเนี่ยผมก็ออกไปช็อปอยู่ตลอดเวลาว่าตอนนี้มีใครขายอะไรถูกเราก็ซื้อนะครับ
ค่ะ อีกมือหนึ่งก็พัฒนาไปด้วยนะคะเพื่อขายคนอื่น <laughs> มีทั้งสองมือเลยนะคะ
ใช่ใช่ได้ใช่ใช่ครับ
<laughs> เอาละค่ะวันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านนะคะเราเห็นภาพกันค่อนข้างชัดเจนทีเดียวค่ะในระดับกลางๆไปจนถึงบนนะคะระดับ high-end เนี่ยช่วงนี้ถ้าเป็น CBD นะคะก็คืออยู่ในเขตที่เป็นศูนย์การย่านธุรกิจเนี่ยออกมาเท่าไหร่ก็ขายหมดเท่านั้นนะคะแต่ถ้าส่องสะท้อนไปถึงที่เชียงใหม่อีสานนะคะตอนนี้อาจจะมีของล้นมือนิดนึงโดยเฉพาะเรื่องของคอนโดมิเนียมก็ต้องใช้เวลาอีกสัก2ปีนะคะกว่าที่จะสมดุลกัน demand และ supply ขอบคุณทั้งสองท่านมากนะคะที่มาร่วมรายการคุณสุพินและคุณพิชัยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะพรุ่งนี้ค่ะพบกับ Business Model นะคะไขความลับหาหุ้นเติบโตค่ะพรุ่งนี้เราพูดคุยกับเรื่องของ EPG นะคะแล้วก็เป็นเรื่องของการใช้นวัตกรรมซะเป็นส่วนใหญ่นะคะรวมไปถึงการสร้างแบรนด์ด้วยวันนี้ลาไปก่อนนะคะพรุ่งนี้พบกันสวัสดีค่ะ